สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาดูหนังนะคะ หายไปทำงานอ่านหนังสือนะคะ วันนี้ก็ขอพักผ่อนนิดนึงมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ รายการข้างหลังของพี่โหน่งที่เห็นนี้นะคะ คือรายรายชื่อหนังนะคะที่มีฉายวันนี้แล้วก็วันนี้ที่พี่โหน่งดูนะคะ ก็คือหนังชื่อ Still Water ด้านหลังนี้ก็คือเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เป็นโรงหนังที่มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วย แล้วสามารถที่จะสั่งดื่มสั่งอาหารไปทานเล่นได้นะคะ ก็คือเอาเข้าไปทานที่โต๊ะของเราเลยโซฟาก็จะเป็นเหมือน Honeymoon Suite นะคะ โซฟาที่เราที่บ้านเราใช้สำหรับที่เรานั่งนั่งดูหนังคู่นะคะ ในโรงหนังของที่นี่ก็จะเป็นใหญ่กว่าใหญ่กว่า Honeymoon Suite นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกผ้าอะไรคะกำมะหยี่นะคะ บุกอย่างดีเลยนะคะ สีดำขลิบทองสวยงามอลังการเลยนะคะ ก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีมากแนะนำให้เพื่อนๆไปดูนะคะ Still Water นะคะ เป็นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตนะคะ นางเอกเป็นคนฝรั่งเศสพระเอกเป็นคนอเมริกันนะคะ ลองมาดูว่าสองคนนี้เวลาที่จะต้องใช้ชีวิตจริงๆในการแก้ปัญหานะคะ การดีลกับสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ ระหว่างคนฝรั่งเศสกับอเมริกันอะไรที่มันที่มันยากง่ายกว่ากันนะคะ ความคิดนะคะ ความเชื่อนะคะ คิดแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ผู้หญิงที่มีความเป็นอาร์ตมากๆ มีความเป็นศิลปะกับผู้ชายที่มีความเป็นเอ่อเป็นเป็นผู้ชายมากๆนะคะ เวลาที่ใช้ชีวิตคู่กันจะจะใช้ชีวิตด้วยกันได้ไหมอีกคนหนึ่งคิดเป็นเอ่อความรู้สึกนะคะ อีกคนหนึ่งคิดเป็น practical นะคะสองคนนี้เขาคิดแล้วเขาใช้ชีวิตแล้วแก้ปัญหาจริงๆในชีวิตด้วยกันได้หรือไม่นะ ถึงในความรักนะคะ ให้เรารักกันมากแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าความรักมีแต่ความรู้สึกนะคะ แต่ไม่ไม่มีความเป็นไปได้ หรือมีแต่มีแต่เหตุและผล แต่ไม่มีความรู้สึก มันก็เป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้แนะนำให้ไปดูเลยนะคะ แนะนำให้ไปดูเลย ว่าพี่โหน่งไม่ได้ดูหนังมานานแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ เรื่องนี้ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่มองหาสิ่งที่มีเหตุและผลนะคะ กับอีกคนหนึ่งที่มองหาความรู้สึกนะคะ ถ้าได้ทั้งสองอย่างแล้วมาหารกันจะดีมากๆนะคะ ทั้งความรู้สึกและเหตุและผลนะคะ ความรักก็กล้าบอกว่ารักนะคะเอ่อแล้วก็มีความเป็นไปได้เลยนะคะ แต่ว่าผู้ชายเป็นคนปากหนัก ก็เลยจบด้วยลองไปดูนะคะ ไม่สปอยหนังนะคะ ผู้หญิงก็ ผู้หญิงเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาด แต่ว่าบางทีผู้หญิงที่ฉลาดแล้วก็ผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนนะคะ มีความเป็นศิลปะ มีความเข้าใจนะคะ ก็ต้องมีการให้อภัยด้วย ลองไปดูค่ะ ลองไปดูว่าเรื่องนี้จะจบยังไง แต่ว่าสนุกมากๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาดูนะคะ ใช้ชีวิต เอ่อ พี่หน่งใช้ชีวิตที่อังกฤษนะคะ ใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะ พี่หน่งว่ามันเป็นโรงหนังที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบเหมือนบ้านๆนะคะ เป็นแบบมีความรู้สึกแบบ contemp มากๆนะคะ ใช้ชีวิตแบบเอ่อนั่งสบายเก้าอี้สบายทุกอย่างสบายเก้าอี้ก็ใหญ่โตนะคะ เป็นเอ่อกำมะหยี่บุขลิบทองนะคะ สีดำ อันนี้ก็คือเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก่อนเข้าไปดูหนังก็สั่งดื่มเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าเขาจะมีเมนูวางไว้ให้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ เคาน์เตอร์โต๊ะทุกคนมีโต๊ะส่วนตัวนะคะเราก็เราก็เขาก็จะวาง drink ไว้ เราก็สามารถที่จะสั่งดื่มสั่งอะไรได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เอ่อเสาร์อาทิตย์นะคะเอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนเนี่ย ไปดูหนังกันบ้างหรือเปล่า ลองไปดูหนังกันบ้างนะคะ แต่เอ่อในลอนดอนโรงหนังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น พรีเมียมนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ลองดูนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ